ตัวเพิ่นว่าเป็นผู้ชายไหม
คนแต่สมัยใดบุญละ
โอ
แต่เขาเจ้าอยู่นี่นะบ่ทันไปไสที่
้
โอ้ย่างยงๆมาหาเลย
คนสมัยเก่า
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ วันนี้มาตามพ่ออู๊ดเพื่อนผีครับ FC ครับผม เดิมที่พ่ออู๊ดนี่เพิ่นเป็นหมู่เดียวกันกับผีครับ FC ครับไปอยู่ไสนี่ มีแต่ผีมาหาเด้อครับเด้อ เลขที่ถือก็มีแต่ผีมาบอก งวดนี้งวดที่แล้วมาตามหาบ่เจอครับ FC ครับผม งวดนี้มาตามเจอแล้วครับ FC ผมพอดีเพิ่นเกี่ยวเข้า หน้าบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะมาตามเพิ่นเจอแล้ว ก่อนที่เขาไปชมคลิปของพ่ออู๊ด FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ พ่ออู๊ดเพื่อนผีนะครับเด้อ FC ครับผมเอามาฟัง พ่ออู๊ดเพิ่นสิเว้าให้ฟังเพราะว่า 3-4 งวดขึ้นหลังนี่ ถือมาตลอดครับ FC ผม มางวดที่แล้วมาตามหาบ่เจอนะครับเนาะงวดนี้เจอแล้วเพิ่นว่ามาบอกแล้ว3ตัวเม็ดเดียวครับ FC ผม ไปฟังพ่ออู๊ดเพิ่นสิบอกสู่ฟังเลยครับ FC ครับ
บางทีนี่สงสัยอยู่นะ
โอ
อ่ะสงสัย้
ครับ
ก็ฮู้อยู่ว่าสิเป็นเลขล่างแต่มันบอกสองชุดได้สงสัยอยู่นะ
โอ
โอ้้
งวดที่ผ่านมาที่พ่อยังไง
ว่าที่ผ่านมา
อ่ะ
อืม
งวดนี้ก็สงสัยอยู่
สงสัยอีก
สงสัย ก็มันบอกเลขบนละ
โอ้
เขาบอกเลขบน
อ๋อ
เอางวด77ที่ว่ามาเนี่ยก็คือว่า
แล้วก็
อืม
ให้77เลย
มันบอกสองชุด
บอกสองชุด
บอกสอง
ก็เลยสงสัย
สงสัย
อืม
เลยบ่มั่นใจ
ว่ามั่นใจ
โอ้
มันบอก77แล้วมันมี19อีกพร้อมไหม
โอ้โห
ป้าโธ่
มันเถอะ
19กับ61
เอาบอกสองงวดซ้อนพุ่นตัวน่ะ บอก77กับ19
77กับ19สองชุดเลย
อืม
ก็เลยสงสัย
ได้สงสัย
ป้าดออกอีทีเลย77อ่ะ
อืม
ป้าด
บ่ได้ซื้อเนี่ยละบาดนี้แต่บ่ได้ซื้อบ่ได้ตามเลย
เออ โอ
ลืมบ่พอ้ลืมบ่ลืม
บ่ลืมตังบ่ซื้อ
โอ
ตังบ่ซื้อตังบ่ตาม
้เอา
อืม
พี่น้องเอ้ย
ครับผม
มันตามหาคนฝันแม่น
อืม
อืม
บ่แม่นว่าสิพ้อง่ายๆมายามใดก็ว่าพ้อจักเทื่อ
อืม อืม
อืม
ยินแต่ชื่อเสียงเรียกนาม
อืม
ครับผม ฉายาพ่ออู๊ดเพื่อนผี
โอ้
อันงวดนี้เขาบอกเมื่อคืนนี้
เอาจังไงพ่อ
มาเมื่อคืนนี้พร้อมปา
อืม
ฮะ
ด
เขามาว่าจังได๋เนี่ยพ่ออยู่นี่
อืม
อืม
เอาเขามาเขาบอก3ตัว5 6 8แล้วก็แล้วเลยล่ะบอกแล้วเขาก็หนีรถนะ
โอ
เอ้า
้
บ่ได้คุยกันโดนนะ
โอ้อันผู้มาบอกหมู่เก่าหั่นบ่พ่อ
บ่พวกอยู่นี่แหละต่างหาก
โอ้ ซุมาได้หมู่ใหม่บ่อยู่นี่บ่
แม่น
โอ้
เขาบอกว่า5 6 8เด้อเขาก็หนีเลยเอา3 ตัวเท่านั้น
อืม บอกสามตัวเท่านั้น
แต่ว่าสงสัยอยู่
เอาสงสัยอีกแล้ว
สงสัยเลยพ่อ
สงสัยอยู่คุณก็มาบอกไว้แล้วเรียกมันก็ออกนะ
เออ
เออเรียกหัวจะออกขึ้นมาบอกไว้แท้ที่
เออ
โอ้ย้อนความสงสัยได้บ่ซื้ออัน77ก็ได้
อืม
อืม
สงสัยนะ
อัน
77กับ 61
196 196 16นี่ก็สงสัยคือกัน
สงสัย
มาโตเอาพอ
แต่ว่ามันตามที่มาอยู่นี่มันบ่ได้บอกเรียงงวดเด้ทั้งเที่ยสองงวดก็มาเที่ยหนึง
แล้วแต่เขาจะมา
อืม
บ่ได้มาทุกงวดบ่ได้มาทุกงวด
แล้วแต่เขาจะมา
แล้วแต่สิมา
โอ
อืม
้
อืม
มองนี่ก็แม่นคือกันมันบ่พอคู่มองนี่
ตามสังเกตเบิ่งเที่ยวแม่นเที่ยวบ่แม่นคือกัน
จักงวดติดเดียวพออยู่นี่
มันหลายงวดแล้วแต่มันบ่ต่อกันเด้ทั้งเที่ยก็เว้นสองงวด
โอ้ โอ
อา
ค่อย้มา
อืมอืม
บ่มาทุกงวดนะ
โอ้
ค่ะ
หันแต่ว่าขั้นมานี่แม่นบ่พอ
งวดแม่นงวดบ่แม่นคือกันผิดคือกัน
โอ
โอ้มีโอกาสผิดได้คือ
้
มีโอกาสผิดได้คือกัน
กัน แต่ว่าส่วนหลายถือ
มันก็เลยสงสัย
แต่ว่าบัดนี้มันสามตัวนี่สงสัยอยู่
เออ
มันสิเป็นได้อยู่บ่ถือบ่ทุกตัว
เออ
สาม
จะ
ก็บ่แน่แล้ว
ตัวนี่
ให้ตรงปานนั้นติ
ให้ตรงปานนั้น
เคยออกไปแล้วเดะเนาะเอ๊ะคุ้นๆมากเลยไอ้3หยัง
เออ เออ
เป็นได้อยู่บ่
อืม
อืม
เออก็เลยยืนงงๆงงๆก็เลยสงสัยอยู่อย่าง
สงสัย
มันสิแม่นสามตัวแม่นปานนั้นบ่ติ
สิแม่นบ่
โอ้วานเขาว่าเขาสิมาบอกแม่นปานนั้นบอกว่าติห้วยข้ามันแม่นจังได๋แล้วพอเนาะ
เออ
อื
เฮาก็บ่ฮู้แล้ว
ม
เอาไปประกอบความฝันเอา
เออ
เอาไปพิจารณามึง
แล้วแต่
อืม
พิจารณาเอา
โอ้ให้ว่ามาแต่ตองวดตัวนี้
เออ โอ
ป้กติก็บ่เห็นนี่พุ่นอยู่ทางใต้นี่ว่าซั่นว่า
เออ ผีอยู่ภูมิหน้านี่ว่าติ
อื ม
บ่หมู่อยู่พุ่นเพิ่นบ่มาหาเลยบ่
ยังบ่ทันไปหากันอยู่เดี๋ยว
โอ้ต้องไปหาเขา
อ๋อ
เข้าแล้วกัน
โอ้แต่ผู้อยู่นี่แหละบ่ยากเลยมาหาเลย
แต่ว่า อืม
เขา
ให้เข้าแล้วกันอยู่นี่เดี๋ยวก็สิไปพุ่นนะ
ที่
ผู้ งวดที่บอก77กระซุ่มอยู่นี่บ่บอก
อยู่นี่
โอ
อันแล้วก็611
้
116เมื่อกี้นี่61เมื่อกี้นี่ก็อยู่นี่
อยู่นี่
อืม
แต่ว่า16เมื่อกี้บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ
โอ้ บัดนี้เพิ่นมาบอกต่องวดเลยบัดนี้
บอกดองวัด
เป็นเสียงผู้ชายผู้หญิงบ่
ผู้ชายเกี่ยวก้อนกับผู้ชายกัน
อ๋อ ผู้ชายคือกัน
เออ
อืม
ฮ้วย
บ่เห็นโตแม่นบ่พอเห็นได้ยินแต่เสียง
เห็นอยู่แต่ว่ามัน
กับไผกับภาพบ่
บอกครับใครครับใครมัน
เห็นตัวเพิ่นว่าเป็นผู้ชายไหม
คนแต่สมัยใดบุญละ
โอ
โอ
แต่เขา
้
้
เจ้าอยู่นี่แล้วบ่ทันไปไสที่
โอ้ย่างยงๆมาหาเลย
คนสมัยเก่า
อืม
โอ
โอ้
้
ย่างยงๆมาหาเลย
3 หยังก่อน
เออ
365ติ
ตัวเล็กกว่าพอ
มันจั่งใดก็
568 เนี่ย
โอ้โฮ
568
ติโอ๊ย
568
เออ
ข้อยก็ได้
เออ
568ว่าซั่นพี่น้อง
บ่ฟันธงเด้มัน
อัน
เออเพราะว่า
สงสัย
ต่องวด
มันเพิ่งต่องวดเนาะ
สงสัย
อืม
สงสัยนะ
เพิ่นสงสัยอยู่พี่น้อง
เนี่ย ยังอยู่สงสัยอยู่เฮาก็
มันสามตัว
แต่ว่าสงสัยหลายคือ77นั่นแหละพี่น้องเอ้ยค่ะแต่สงสัยว่าซั่นพ่อว่า
เออ เออ
เจ็ดก็สงสัย19 16ก็สงสัย
เออ
เออ
โอ้ อันนี้มันสิจังมาให้ต่องวดแท้เลขหัวจะออกไปแม่นบ่
เออ
อืม
ย่างดุมๆมากับบอกเลยสามตัวเลย
สงสัยอยู่ มันบอกแล้วก็ไปโลดจังซี่นะ
อืม
ก็เลยว่าสงสัย
สงสัย
เนี่ย
พี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็พิจารณาเบิ่งเอา
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
คุณ
คือกัน
เออ
พ่อตามคุณพ่อเพิ่นว่านั่นแหละ
เออ
ถือแง่บ่ถือแง่
เออ
แต่ว่าส่วนหลายเขา
บ่ฟันธงได้ว่ามันถือ
บ่ได้ฟันธงที่ติ
ต้องมาติดตามอีกโค้งสุดท้ายบ่พอ
คงสิ
เขาคอยสิมาย้ำให้อีก
จักสิมาบ่มาเบิ่งกัน
โอ
ไม่รู้ติ
้ ขั้น
หรือว่าจะได้ชุดเดียวนี่บ่เต้
เออขั้นมันเขาบอกคือแล้วเขาบ่มาบ่
อืม
บ่มามิดเลยแต่เก่า
มิดซีดี
เสียบอกแล้วก็มิดไปเลย
บ่มาย้ำบ่มาซ้ำ
เออ
บ่มาอีกเลย
เอออันนั้นคือถือ
อืม
งวด77น่ะบ่ได้มาซ้ำอีกบอกแล้วก็แล้วเลย
โอ้
เขาก็เลยสงสัยแล้วว่า
เออ
สงสัยจะมันออก
โอ้ขั้นบ่แม่นเนี่ยเขาเอาสิมาเปลี่ยนให้จังซั่นบ่พอ
ห่วยตามแต่เก่าก็มันมาบอกดูได้บ่ถูกแล้ว
โอ้
โอ
คันมาหาดูนี่บ่ถือว่า
้
เออบ่ถูกมาแต่
ติ
โอ้
เ
เก่าดู
โอ้
ออ
โอ
บ่ถูก
โอ้โอ้โอ้
เออ
เป็นจังซั่นนี่
้
เออโอ้
กันมาเที่ยเดียวแล้วรวดได้ถูก
เรามีโอกาสกลับหัวบ่ถ้าเป็นหกจังสิเป็นเก้าบ่
โอ้
พูดถึงว่าถ้าเพิ่นว่าหกกับหกบ่
ลางเที่ยก็กลับอยู่
โอ้บางครั้งก็กลับอยู่
โอ้มีโอกาสปิ้น
เออ
อืม
แต่ว่าอย่าเฝ้าเขียนเป็นหลายเอาซ้ำ
เออบ่ให้ได้เขียน
เออเอา
นี้กันเอา3ตัวเท่านี้
เออเอาแค่นี้ก่อน
เอาสามตัวเอา
แค่
อืม
แค่นี้ล่ะ
นี้ก่อน
เอาจังให้ได้ปิ้น
เออยังบ่ได้ปีน
ก็สงสัยอยู่เนาะ
เออเออแต่ว่า
สงสัย
เพราะ
ตัวสงสัยนี่มักแม่นนี่
มันแม่นบ่มันสิไปให้สามตัวไปนั่นติพอ
เออ
ว่า
แม่นแล้วมันยืนเร่งอยู่พุ่นมันสิเร่งมาทางที่บ้านพุ่น
เออ
คิดแล้วคิดอีกอยู่นี่ติ
เออ
โตนั่นมันเลี้ยวมือ
เออตัว
ไม่สามตัวมันสิแม่นบ่มันสิมาตรงๆนี่ติ
เออมันคือที่เพิ่นสงสัยคือหมายถึงว่าเ
อืม
อืม
พิ่นสิเลี้ยงมาแบบนี้งามๆนี่บ่
เออ เออ
5 6 8นี่
โอ้เขาในแม่เนาะ
โอ้เนาะ
สามตัวนี่มันต้องเลขงามดีบ่เป็นเด็กขี้ลายได้นี่
อืม พี่แล้วนี่ อ้อมโพดนี่พี่นะพี่น้อง
เออ เนี่ย
โอ้
โอ
ย้พ่นใหญ่พ่นเดี๋ยวกกยังเลยนี่
อืม กกบกไงอย่างเดียวนี่ อืม
โอ้กกบก
บอกไผไปแล้วพอ
อืม
ยังบ่ทันเว้าอยู่
โอ้
โอ้เลขตัวนี้
อืม
เมื่อคืนแม่เพิ่นว่า
บ่ได้บอกไผเลย
เออ
โอ้ไทบ้านไทซองก็บ่ได้บอก
บ่บอกไว้เที่ยวก่อนก็บ่ได้บอกไว้
โอ้
อืม
บ่ถามบ่บอกนี่
เออ
เดี๋ยวก่อนนี่ก็บ่บอกไผเลย อืม
เออคันบ่ถามบ่มีบอก
อืม
ต้องถามค่อยสิบอก
โอ
เอาพอยกให้แหน่
้
โอ้หามีโชคนำกัน
อ๋ออันนี้บ่
เออ
เป็นจังไดพอ
แม่นบ่พอเออถือว่า
ถือเขียนถือบ่ สลับหน้า
อย่าเฝ้าใหญ่ห้างนี่
อืม
สลับ
เพิ่นว่า
เออ
หลังอื่นจะเฝ้าใหญ่หาง
เออ
ให้เมืองก่อน
เออ
เอาไปประกอบไปคือเอาไปพิจารณา
เออ
โอ้ไปพิจารณาเมืองประกอบเบิ่ง
ค่ะ
อื
ก่อนครับ FC ครับผม
ม อืม
สามตัวหางเดียว
เออ หางเดียวครับแต่ว่านั่นก็แยกออกให้ซื้อดอกมีหา6 หา8 6 8เนี่ยก็คือตัวเลขอยู่ในหันละ
อื
แต่มื้อใดมาตามอีกบ่อาจสิ
ม
ครับผม
เหลือคัด
อืม โอ้
ครับผม
อยู่ในข่ายสงสัย